มีนักเตะคนหนึ่งครับ เคยกล่าวไว้ว่า ถ้าแมนเชสเตอร์ติดต่อมาหาผม ผมพร้อมย้ายไปเล่นให้ฟรีๆ สวัสดีครับ Suutysports วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับนักเตะที่มีชื่อว่า Chicharito Javier Hernández Chicharito เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ก้าวแรกสู่วงการฟุตบอลอาชีพของเจ้าตัว Chicharito เซ็นสัญญานักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรบ้านเกิด สโมสรกัวดาลาฮารา โดยเขามีอายุเพียงแค่ สิบห้า ปีเท่านั้นครับ และนั่นเป็นจุดฉายแววที่ทำให้แฟนบอลของสโมสรบ้านเกิดของเจ้าตัวรู้จักเขา เจ้า Chicharito นะครับ ลงเล่นไปทั้งหมด หกสิบสี่ นัด ทำประตูได้ทั้งหมด ยี่สิบหก ประตู นั่นถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยนะครับสำหรับนักฟุตบอลอาชีพคนหนึ่ง โดยเจ้า Chicharito เนี่ยจุดเด่นของการเป็นกองหน้าของเขาคือ มีความคล่องแคล่ว มีความเร็วที่สูง สามารถเล่นได้ทั้งสองเท้านะครับ ลูกโหม่งก็ดี และก็สร้างสรรค์เกมที่มีคุณภาพให้เพื่อนได้ ฟอร์มดีกับสโมสรต้นสังกัดอย่างนี้ครับ แน่นอนครับว่าเจ้าตัวได้ติดทีมชาติเม็กซิโกเป็นครั้งแรกเพื่อเข้าร่วมฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบโดยเจ้า Chicharito เนี่ยทำประตูได้ สอง ประตูกับการลงเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับทำให้เขาเป็นที่รู้จักกับแฟนบอลทั่วโลก นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องดำเนินการเร่งคว้าตัวเข้ามาร่วมทีมให้เร็วที่สุด โดยการเจรจาซื้อตัวเจ้า Chicharito ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นไปด้วยความเรียบง่ายเงียบเชียบ มีเพียงแค่สโมสร ตัวนักเตะและพ่อของเขาเท่านั้นนะครับที่รับรู้เรื่องการเจรจาสัญญานี้ แม้กระทั่งสื่อในเม็กซิโกหรือสื่ออังกฤษก็ต่างไม่รู้โดยหลังจากการเซ็นสัญญาจบลงนะครับ เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับได้ให้สัมภาษณ์ว่าเราส่งแมวมองของเรานะครับไปดูเขาที่เม็กซิโกเล่น สองสาม เกม และรายงานกลับมา เขาบอกว่าเล่นได้ดีมาก ผมก็เลยรอเขาอีกสักหน่อยหนึ่ง แต่หลังจากนั้นเมื่อเขาเล่นให้ทีมชาติเขาเล่นได้ดีเลยนะครับในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับจึงบอกหัวหน้าแมวมองจิมลอเลอร์ให้รีบปิดดีลเขาให้เร็วที่สุด และนั่นนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เจ้า Chicharito มาค้าแข้งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ แปด เมษายน ปีคศ สองพันสิบ เจ้า Chicharito Javier Hernández ได้เซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะโดยค่าตัวที่ไม่เปิดเผย โดยจุดไฮไลท์อยู่ที่นัดเจอเชลซีใน เอฟ เอ Community Shield โดยเจ้าตัวนะครับยิงประตูที่ สาม นะครับทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะเชลซีไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง นั่นเป็นนัดที่เปิดตัวท่ามกลางแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและหลังจากนั้นครับเจ้าตัวก็ทำผลงานมาเรื่อยๆให้กับสโมสร ทั้งยิงทั้งจ่ายเล่นตามแท็กติกของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน โดยบทบาทของเจ้าตัวเนี่ยคล้ายๆกับโอเลกุน่าโซชาเลยนะครับ แม้จะได้เป็นตัวสำรองซะส่วนใหญ่ เจ้า Chicharito เนี่ยก็พร้อมที่จะเต็มใจช่วยสโมสรอย่างเต็มที่ โดยผลงานของ Chicharito เนี่ยค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในปี สองพันสิบ ถึง สองพั พันสิบห้า ลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสาม นัดนะครับ ยิงไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด ประตู ผลงานที่เจ้าตัวทำให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แชมป์พรีเมียร์ลีกปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด และปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม คอมมูนิตี้ชิลด์ปี สองพันสิบ สอง ถ้วยลีกกับ หนึ่ง ถ้วยการกุศล ถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะครับสำหรับแข้งเม็กซิโกรายนี้ และหลังจากนั้นนะครับเจ้าตัวก็ย้ายไปแบบสัญญายืมตัวนะครับที่เรอัลมาดริดนะครับในปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า และหลังจากนั้นก็ไปตามทางฟุตบอลอาชีพของเขา ชิชาริโต้ได้ออกมาเล่าย้อนความหลังสมัยย้ายไปร่วมถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดว่าวิธีที่เซอร์อเล็กปฏิบัติและให้แนวคิดผมและครอบครัวมันทำให้ผมรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ใช่ ผมพร้อมที่จะสู้สุดชีวิตและแลกทุกอย่างในสนามเพื่อผู้จัดการคนนี้ นั่นเป็นคำกล่าวของเจ้าถั่วน้อยชิชาริโต้เป็นยังไงบ้างล่ะครับกับนักเตะรายนี้ แม้ส่วนใหญ่จะได้เป็นแค่ตัวสำรอง แต่ก็พร้อมแลกทุกอย่างเพื่อสโมสร ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ดีๆ ถ้าชอบฝากไลค์ ถ้าใช่ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ